ໄດ້ຍິນສຽງຫຍັງປົກເປັກປົກເປັກพี่น้อง ຫຶ ບໍ່ ເຮັດຫຍັງກໍປົກເປັກປົກເປັກ.
ສະບາຍດີพี่น้อง ມື້ນີ້ອາຫານດີพี่น้อง
ຫຍັງອາຫານດີ?
ຊີ້ນງົວพี่น้อง ຊີ້ນງົວ.
ໂອ້ ໄດ້ຊີ້ນງົວມາບໍ່ມື້ນີ້? ໂອ້ ໄດ້ຊີ້ນງົວพี่น้อง
ຫິວມາຫຼາຍເດືອນເລີຍ ຊ່ວງໂຄວິດ.
ງົວເຜົາບໍ່ນີ້ນະ? ຊີ້ນງົວເຜົາพี่น้องเอ้ย. ເຄື່ອງໃນມັນກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ອີຫຍັງມັນ ອັນນີ້ຕັບບໍ?
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍວ່າຫົວໃຈ.
ຫົວໃຈກໍມີຄືວ່າ
ຊິຕົ້ມໄປ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຕົ້ມໂລດແຫຼະ. ໄດ້ຊີ້ນງົວມາพี่น้อง ໄປເຮັດເຮືອນຈານໂນ່พี่น้องเอ้ย ກໍເລີຍເພິ່ນຂ້າງົວ ເພິ່ນແບ່ງໃຫ້พี่น้อง. ຈັກພູດເທົ່າໃດพี่น้องเอ้ย ພູດລະ 100 ກວ່າບາດນີ້ບໍ ຫຼືພູດເທົ່າໃດพี่น้อง?
100 ກວ່າບາດຖ້ວຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
100 ກວ່າບາດນີ້ແຫຼະพี่น้องเอ้ย. ເປັນຊີ້ນງົວນ້ອຍ ງົວເຜົາพี่น้อง ເປັນຊີ້ນງົວເຜົາ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊອຍຕົ້ມ ຊິຕົ້ມສົດນ້ຳพี่น้อง ພວກເຄື່ອງໃນ ພວກກະດູກ ນີ້ນະ ຕອນກະດູກນີ້ ນີ້ ໂຕຂີ້ຫຼ້າຍກໍຊອຍໂລດ. ນີ້ນະກະດູກ.
ຊິໄດ້ກິນຢູ່ນຳເຮືອນໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ມັນໜ້ອຍ.
ອີຫຍັງກິນຢູ່ນຳເຮືອນໃຫຍ່?
ກິນຢູ່ເຮືອນໃຫຍ່ມັນໜ້ອຍ ແບ່ງກັນກະຈອກກະແຈກ.
ເອີ ໄປກິນຢູ່ພຸ້ນ. ມັນແບ່ງແລ້ວມັນຊິໜ້ອຍບໍ່? ໄປກິນນຳກັນບໍ່?
ໜ້ອຍຫຼາຍກໍກິນນຳກັນ.
ກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໄປກິນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດແລ້ວຊິໄປກິນຢູ່ພຸ້ນວ່າຊັ້ນ.
ພໍ່ແມ່ນາງເອກນອນຢູ່ນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ອອກນາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກນອນໄຮ່ນອນນາເລີຍ ນອນເຝົ້າດິນແຫ້ງ.
ຊີ້ນມັນເອົາ
ໃຫ້ນອນເຝົ້າດິນແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກນອນໄຮ່ນອນນາແລ້ວ. ພໍ່ເຖົ້າກັບແມ່ເຖົ້າຄັບພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊິຕົ້ມສົດນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ພວກເຄື່ອງໃນ ພວກກະດູກນະພີ່ນ້ອງ ນາງເອກເພິ່ນຊິຕົ້ມສົດນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊອຍນະແມ່.
ມື້ອື່ນເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍ ເຮົາບໍ່ເອົາດອກ.
บ่มีทรัพย์ซื้อ
เบิ่นก็ขายอีก
บ่มีเงินซื้อแล้ว มื้อนี้ก็เอาเลย
อยู่ในบ้านนี่บ่ขานี่
หากบ่แม่นงัวเผาเด้อ งัวใหญ่
บ่
เขาเฮ็ด 8,000
ปาตะ อันนี้ราคา อันนี้นะ 4,000 บ่ หรือเท่าใดนี่แหละ
งัวบ่ใหญ่ดอก เบิ่งซี้นก็ฮู้
อันนี้งัวเผา เบิ่นในบ้านเพิ่นสิขายพี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่ว่าซั่น ราคา 8,000 บาทพี่น้อง อันนี้สิเป็นซี้นงัวน้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ซอยตอนน้อยๆ ว่าซะ
โอ้ย
ซี้นบ่นะ <laughs> ซี้นก็ตอนน้อยแท้พี่น้องเอ้ย
ท้อเด้ ฝนก็บ่ตก แห้งแล้ง โอ้ย ปีใดก็พอแล้ว สิไปทำงานหาเงินกะโควิด
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้บ่
ซี้น 100 เดียว
100 เดียวพี่น้อง 100 เดียว ซี้นงัวน้อยสดๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฆ่าหว่างแลงนี่พี่น้อง เพิ่นหาก็ฆ่าหว่างแลงนี่ กินเทื่อหนึ่งเลยแหละ อันพ่ออาจารย์โน่เพิ่นลาบนอนเพียมาพี่น้อง ก็เลยลองเบิ่งพี่น้อง ลองกินเบิ่ง แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อใด
หว่างค่ำแหละ นอนเพียมาสู่ช่างกิน ก็เลยลองเบิ่งซะพี่น้องเอ้ย อิ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขนาดลองซิมเบิ่งนะ จนอิ่มพี่น้อง ซิมไปซิมมา <laughs> อิ่มเซยว่าซิมไปซิมมา
อิ่ม อิ่มแล้วบ่ ไคแน่สะ สิได้กินคนเดียว
เนาะ มันก็หิวอีกแล้วเนาะ อิ่มแต่หว่างแต่เว็นเติบ ตอน 3-4 โมง
พ่อใหญ่ยังจ่มอยากซี้นไปเท่าใดมื้อเลย
โอ้ย ก็สิได้กินมื้อนี้แหละ จ่มอยากกันเนาะ เฮาบ่มีไผฆ่าเฮ้ย ออกตลาดก็บ่ได้ ออกเข้าเมืองบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นปิดเมืองพี่น้อง ปิดบ้านแล้วก็ปิดเมืองต่ออีกพี่น้องเอ้ย โควิดพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ ทางขั้นเทิงเพิ่นสั่งมาเนาะ ปิดบ้านปิดเมือง
โอ้ย ตับก็ได้
ซอยตอนน้อยๆ <laughs> ยังได้กินหลายคนว่าซั่น ตับก็ตอนต่อไปสั่งเลยพี่น้องเอ้ย
จนสิติดเขียง
จนสิติดมีดเบิดพี่น้องเอ้ย ติดไม้ติดมีดพี่น้อง ตับก็น้อยกระดักกระดอพี่น้องเอ้ย ซอยสินอนเพียแม่นบ่นี่ สินอนเพียพี่น้องเอ้ย งัวเผา
บ่ได้นอนแต่หึงเลยพี่น้อง
เป็นซี้นงัวเผาพี่น้อง น่ะ หนังเหลืองจอมคอมอยู่ อันตัวนี้ไฟบ่ถืกบ่นี่ อันนี้คนพันยังอยู่ เผาใหม่บ่ หรือแล้วแต่เนื้อมัน นี่ซอยเบิ่งดูซี้นงามๆ
ถ้วยเดียว ถ้วยเดียว ถ้วยเดียว
บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย สมราคา 100 บาทนะพี่น้อง
ซอยต่อกับหนังแล้วบ่
ซอยต่อกันโลด
ซอยกับน้ำลายก็สิไหลแหละ
<laughs> กินจุ จ้ำแจ่วสดก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง หากมันบ่หลายพี่น้องเอ้ย สินอนเพียเอา กินหลายคนพี่น้อง โอเค ถ้าไปเบิ่งบัดปรุงเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เพิ่นสิปรุงแนวใดเนาะ นางเอกเพิ่นสิปรุงแนวใด หรือว่าไผสิปรุงพี่น้อง
<laughs> กำลังนอนเพียพี่น้อง ใส่แล้วเพียน่ะ
ใช่
โอ้ย ถ้วยเดียวคักบ่ 100 หนึ่งก็ได้ เพียบ่อยากหลายเนาะ ได้บีสำเร็จน่ะ
ซีมเบิ่งก่อน ย้านมัน ย้านผู้บ่กินขม
เฮาแล้วบ่กินขม
บ่เห็นน้ำปลาบ่นี่ ใช้กินปลาแดกตัวใด
ปลาแดกปรุง
เอ้า เหมือนฟ้ามันคือมากุมอัด แซ่บบ่
เป็นหยังเด้
ยังนัวเลยเนาะ
ປາແດກນິດໜຶ່ງບໍ?
ຈັກໜ້ອຍ. ຖ້າເອົາພິກກ່ອນ.
ໃສ່ພິກລົງໄປ.
ໄດ້ເຕີບບໍ່? ໄດ້ເຕີບເນາະ.
ພໍ ພໍ. ຫອມ ຫອມ ຂາດບໍ່ໄດ້ບໍ່ຄືຫອມ.
ໂອ້ຍ ເພຍ.
ນີ້ວ່າ ກົ້ມລົງດູຫາ ກົ້ມລົງດູ ໄປເບິ່ງດູ ກົ້ມໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງດູຫາ.
ນ້ຳລາຍຊິໄຫຼເລີຍ ນ້ຳລາຍຊິໄຫຼແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ງົວເຜົາຢ່າງດີເບິ່ງ.
ຢຸດ ອີຫຍັງ ດຽວຄືເຮົາບໍ່ໄດ້ຊອຍວະ.
ໂອເຄ.
ບໍ່ເນາະ.
ເພຍບໍ່ຫຼາຍ.
ຕົວປວດມາແລ້ວ.
ອ້າວ ຈະແມ່ນຊອງບາດນີ້.
ເຂົ້າໜຽວ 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 ເຂົ້າໜຽວ.
ຊີມດູ.
ອ້າວ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິຊີມນີ້. ຈາງ.
ເອົາຫຍັງໃສ່ ພິກພໍບໍ່?
ຈາງເດ້ ເອົາໃສ່ອີກນະ ປາແດກນະ.
ເອົາພິກເດ້.
ພໍແລ້ວ ເຜັດແລ້ວ ບໍ່ນົວນຳ.
ຍັງບໍ່ເຫັນ ເອົາໃສ່ຖ້ວຍຍັງມາສຸດເປັນ ໂອ້ຍ ຢ່າບາຍ ຢ່າບາຍ ຢ່າບາຍ.
ໄມ່ໄດ້ບ່ວງ.
ຢ່າບາຍ.
ພອນ.
ນີ້ ຕອນນີ້ພີ່ອ້າຍມັນເປັນ
ອີຫຍັງ?
ຕອນນີ້ພີ່ອ້າຍມັນເປັນ
ມາໃສ່ອີກ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ ແຊບ ແຊບ ແຊບເວີ ອາຫານເກີດ ອາຫານບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ ຄັກຂະໜາດ.
ຊິຊີມນີ້.
ພໍບໍ່? ເກືອນິດໆ.
ທັນໄດ້ໃສ່ເກືອ. ອຸ້ຍ.
ອ້າວ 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 ຫຼານພີ່ນ້ອງ ດິບລູກ ດິບ.
ຂົມພໍບໍ່?
ປະ ປະ ໃສ່ແລ້ວບີສຳເລັດ.
ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ໃສ່ອີກ.
ໂນ ໂນ ໂນ.
ໂນ ໂນ ໂນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລຸຍກັນເລີຍ ໄປກິນກັນເລີຍ.
ໂນ ໂນ.
ອາຫານແລງພີ່ນ້ອງ.
ໂນ ໂນ.
ສົດ มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังพี่น้อง ป๊าด แต่โตป่วนพี่น้องเอ้ย
สดน้ำฮ้อน
จับบ่วงสดพี่น้อง สดฮ้อนๆ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา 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 ลวกเนาะ ไคอยู่มันบ่ฮ้อนปานใดบ่ ไคอยู่บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต
บ่ฮ้อนปานใดเด้ ยังควันตวดๆ อยู่เด้อ
พี่ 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 ของทำนี่ นี่ นี่
แซ่บนัวขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อันนั้นดิบ
ตัวน่ะสุกดิบ
มา อันยังให้เอาติบข้าวมา
เป็นไงพร แซ่บบ่พร
บอกค่ะแหละ
โอเคพี่น้อง อันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ซอยเป็นกำลังแฮงใจให้แหน่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ส่วนคลิปนี้เฮาขอกล่าวคำว่าสำบายดี อยากอีกแล้ว อยากอีกแล้ว
อยากให้กินอยู่
พุ่นนะ ตูดไปแล้ว ว้าโธ่ จับออกบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
อยากบ่
ตัวป่วนพี่น้องเอ้ย แต่สดน้ำฮ้อนพุ่นนะพี่น้อง
เป่าก่อน เป่า เป่า เป่า
เอา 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 หม้อบ่ฮ้อนเชียวเนาะ แต่เก่งอันนี้พี่น้องเอ้ย